โอ้ย โง่จริงเลยเว้ย ฝนก็ตก เสือกเดินอ้อมตึก โอ้ย จอดรถไปอีกด้านที่หนึ่ง อย่าอ่อนละโก โอ้ย ดูเด็หนาวก็หนาว เดินแม่งอ้อมตึก โอ้ my god จอดรถไว้นู่น เดินรอบตึก โอ้เดินจากตรงนู่นนะ ฝนก็ตก พี่น้อง สุดยอดร่มก็ไม่ได้เอามา พี่น้อง ดูดิ เดินมาจากตรงนู้นนะฝนก็ตก โอ้ my god จอดรถอีกด้านหนึ่ง มันยาวกว่าวันเนี่ย วันนี้ เดินอ้อมตลอด โอ้ยฝนก็ตก จะเดินอ้อมทำไมเนี่ย ไม่เข้าใจ คิดอะไรอยู่วะ มีแพนด้านะตาเนอะ น้องอะลูก
ไม่ชิป
ชิปอะไร
ชิปหมดแล้ว
ชิปหมดแล้ว แล้วไงอะ
แล้วเลยก็ก็
ชี้ดูดี
ก็แล้วก็ ก็ก็ สวัสดีครับ นะทำอะไรไม่รู้ ครับพวกเรามากลับมา ผมรู้เขาเขาบอกเอ็มอะไรสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชูชแค
คิดดีๆลูก
ม อันนี้ซาลีกลับบ้านอยู่
<laughs> ไม่ต้องไกลกันไม่ต้องไกลขนาดนั้นน่ะ
เหมือนว่าเหมือนว่า เหมือนว่าแม่ต้องทำ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ผมทำแล้วถ้าถ้าจะการจะก็ไปปุ๊บ แล้วก็มาทำ สวัสดีค่ะ เออสวัสดีค่ะ
พี่น้องสวัสดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
พูดดีๆในแผลหายยังให้พี่ก็ดู
ยัง
หายยังไปแกะอีกป่ะเนี่ย
ไม่กลับ
ฮะ
ไม่กลับ
แน่ใจ
กลับ
บอกว่าอย่าไปแกะอย่าไปแกะยัง
เดี๋ยว ซูมอิน อ้าว รับ อ๋อ วันนี้ผม วันนี้ผมทำผมเยอะแต่ผมไปนานผม แม่ไม่ใช่แม่ไม่ใช่ทำแบบนี้แม่ทำแบบนี้ ใช่เพื่อนจะจะกัน ก็สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
วันนี้เรามา
เดโมอาบน้ำหรือเปล่าลูก สระผมหรือเปล่า พรุ่งนี้สระนะ รู้เรื่องนะ
วันนี้ไม่สระแล้ว เดิน จ้าเอ้ยจ้าเอ้ยจ้า จ้าจ้าจ้า
ควรโอเวอร์
สวัสดีค่ะเพื่อนพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อ
วันนี้
ง
มาพัฒคามครับ
ทำกันบ้านหรือยังลูกเดโม
อันนั้น เหมือนแม่
ทำกันบ้านแล้วยัง
ทำแล้วครับ
ร้องเพลงชาติเด้ร้องเพลงชาติ
ประเทศไทยรวมเรือจะจะใจ ยัน
เป็นประชารัก
แจก
ผ้าไทยของไทยทุกคน
ในในส่วนส่วนอยู่ตรงห้องวัง
ยังคงไว้ลายต้องว
ไว้โดนในเมื อง
ง
เร็วเร็
เหนื่อยร่วม
ว
รักสมัคร
นกสมัคร
ที่
ที่
ไทยไม่รักสงบ
ไม่ไม่มาสมุทร
แต่ยังลบไม่ขาด
แต่ไม่รับสมา ไอ้
อาจจะไม่ให้
ให้ใจทันที
สละ
เสือเสือ
โอ้
ความเหลือ
ไปกันเลยมาเจาะใจในห้องแม่ ไป อืม ไปขึ้นเตียง
Go, go, go. เดี๋ยวผม
ไปห้องตัวเอง ไปห้องตัวเอง ทำไมทำไม เดี๋ยวมาไปห้องตัวเอง
Go, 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 go.
ไปคุณนัทพี่นัตเล่สองคุณนัทพี่นัตเล่ น้องนัท เอาเซคุณนัทเอาเอาเอาเซคุณนัทเร็วบอก พี่นัตเล่ ทำดีๆน้อง
ก็บอกคุณนะ นะ แค่บอกคุณ
ทำหน้าสวยหน่อยนะ ไปเลย ไปเข้าหัว
จริงด้วยผมแอบไอโฟน
โทรศัพท์อยู่ไหน
ไม่ใช่ผมใส่ ผมใส่คล็อกเก็ตที่ iPhone
อืม
แปลว่าเดี๋ยวมันปิ๊บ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 แล้วก็ผมตื่นแล้วก็ผมจะ
เออนั่นแหละ ทำดีๆไม่แรงทะลึ่งแล้ว
ทำสักมาก โอเค อ่านผมเป็นอัน คุณ อันนี้กอด ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แม่ก็นอนอยู่ ช่วยกันนอนอยู่ นอนกับเขา